โจทย์เศษส่วนแบบติดรูทแก้ยังไงไวๆให้ไม่หลอนเดี๋ยวพี่เตเต้จัดให้ เอาล่ะน้องๆหนูๆถ้ามองด้วยลูกตามันคงไม่ใช่จำนวนเต็มแน่นอนนะครับใช้สมองน้อยๆที่น่ารักนิ่มๆของพวกหนูแหกตาดูตรงนี้ว่าเวลาบางครั้งเนี่ยเจอโจทย์เศษส่วนแบบนี้ทุกคนชอบมีปัญหาแน่นอนวิธีการแก้เนี่ยถ้าตามตำราเนี่ยเขาจะสอนว่าอ่าเห็นรูทสามข้างล่างนะนักเรียนรูทคูณรูทสามคูณรูทสามแบบนี้ใช่ตามหลักการแบบนี้เลยแต่บางทีมันก็จะต้องมาคูณคิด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 ใช่ไหมอ่าพี่เอามาคิดอีกแบบนึงนะมันมันก็แค่แนวทางแบบนึงมึงอาจจะหาว่าพี่ทำทำหาอะไรก็ไม่รู้โคตรแม่มึงนะเอาไปลองดูวิธีการทำพี่คือ ถ้าพี่เห็นข้างล่างติดรูทสามใช่ไหม เราก็มาคิดแม่สูตรคูณว่า ถ้าเลขนี้คือเลขสิบแปดคิดในใจว่าสามคูณอะไรได้สิบแปดบอกว่าสามคูณหกหรือหกคูณสาม ปึ๊บ ทำหาอะไรวะพี่อาจใจเย็น เวลาเจอเลขที่มันเป็นเลขสามหรือเลขที่เป็นเลขหกเลขจำนวนเต็มเหล่านั้นมันคือรูทที่คูณกันสองตัวความหมายคือยังไงรูทคูณกันสองตัวสมมุติว่าถ้าเราจะเปลี่ยนสามให้เป็นติดรูท มันคือรูทสามคูณรูทสามใช่ไหม ทันทีที่เราทำแบบนี้บ้าตอบเลย น้องเห็นไหมครับว่าพี่ไม่ต้องมาแบบลดทอนอย่างต่ำเศษส่วนพี่แค่แบบสร้างตัวที่เหมือนแล้วอะไรที่เหลือปุ๊บประกบกันจบ แม้กระทั่งยี่สิบส่วนรูทสองถ้าน้องเข้าใจโครงสร้างอันนี้เลขสองใช่ไหมยี่สิบคูณอะไรได้สองอ่ะ หรือพูดผิดทุยสองคูณอะไรได้ยี่สิบ สองคูณสิบตั้งเป็นสิบคูณสอง เท่านั้นแหละครับ เราจะทำให้มันดูเร็วขึ้นขยี้สองเป็นรูทสองคูณรูทสองบะบะ สิบรูทสองแบบเร็วเลยสามห้าหารรูทเจ็ดเหมือนกันน้อง มันเป็นการมองว่าถ้าเราตั้งตรงนี้เป็นแม่สูตรคูณเจ็ด เจ็ดคูณอะไรได้สามห้า เจ็ดคูณห้าได้สามห้าอ่ะตั้งเจ็ดไว้ข้างหน้าแล้วก็ขยี้เจ็ดเป็นรูทเจ็ดคูณรูทเจ็ด รูทเจ็ดปาหี่มากน้องแล้วก็ตัดสิ่งที่เหมือนกันบะ รูทเจ็ดคูณห้า ห้ารูทเจ็ดอ่ะลายมือดูทุเรศมากข้อนี้อ่ะแก้มือใหม่ในข้อถัดไปข้างล่างรูทสามข้างบนหกหกใช่ไหมสามคูณอะไรได้หกหก ก็สามคูณ เดี๋ยวไม่ใช่ก็สองสองคูณสามหรือรูทสามเหมือนกันครับ ขยี้สามเป็นรูทสามคูณรูทสามและพอมันได้ปุ๊บก็ดูตัวปาหี่ยี่สิบสองรูทสาม เห็นไหมครับน้องว่านี่มันก็เป็นอีกเทคนิคมุมมองหนึ่งที่พี่เอามานำเสนอให้น้องดู และถ้าน้องพอเข้าใจ concept ตรงนี้ลองเดาดูว่าถ้าพี่ตั้งโจทย์ยี่สิบสี่ส่วนรูทสอง ตอบอะไรรูทอะไร ลองจัดมา น้องๆหนูๆทั้งฟังตรงนี้ดีๆนะครับเทคนิคอันนี้มันจะใช้ได้ในกรณีที่ เลขข้างบนกับเลขข้างล่างมีความสัมพันธ์สร้างแม่สูตรคูณที่มันเกี่ยวเลขบนเลขล่างเดียวกันได้แล้วถ้าเกิดว่าพี่ครับเลขบนเลขล่างมันไม่เหมือนกันเลยล่ะอ่ะอันนั้นเองก็จะต้องใช้วิธีการทำสังยุค หรือการทำ conjugate แบบจริงๆแค่นั้นเลยนะทำตามตำราตรงๆแค่นั้นเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมีเนื้อหาเท่านี้ซึ่งเนื้อหาเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ในเรื่องอะไรบ้างอยู่ในเรื่องตอนม.ต้นแล้วก็อยู่ในเรื่องระบบจำนวนเต็มหรือเรื่องอื่นๆแทบจะทุกเรื่องในม.ปลายหมดเลยนะครับถ้าสนใจอยากจะได้แบบจัดเต็มกับเข้มข้นไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาม.ต้นหรือเนื้อหาม.ปลายสกิดไลน์แอดแมทพี่เตเต้แล้วเจอกันในคอร์สราคาเริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อย บาทสำหรับม.ปลายและ สามพันห้าร้อย บาทสำหรับม.ต้นแล้วเจอกัน